ความลับของคำตอบคือคำถามตอบ
ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าเลือดที่ถูกแบ่งไว้ในหลอดทดลองทั้งสี่หลอดนั้นถูกเอาไปไหนและเอาไปทำอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราเลยมาตามเลือดที่อยู่ในถุงครับว่าเขาเอามาอะไรทำอะไรบ้างครับ
ค่ะแล้วเลือดที่อยู่ในถุงนะคะ ก็ถูกนำมาที่ห้องนี้ค่ะ ชื่อว่าห้องแยกส่วนประกอบของโลหิตค่ะจะเข้าไปในห้องกันดีกว่า
เดี๋ยว เข้าดูข้างในครับ พี่อรุณรัตน์ครับพอเลือดมาถึงเราทำไมต้องเอาไปต้องเอาไปปั่นแยกก่อนครับ
Whole blood หรือว่าโลหิตรวมเนี่ยเราสามารถที่ไปปั่นแยกเป็นหลายๆส่วนได้
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะช่วยคนไข้ที่ต้องการส่วนนั้นๆ
อ๋อก็หมายความว่าเลือดที่เราได้มาถุงหนึ่งเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า whole blood ก็คือว่า
อ่า whole blood
Whole blood
ก็คือเลือดทั้งหมดน้ำเลือด
หรือ ทั้งทั้งถุงนะคะก็มีทั้งเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวเกล็ดเลือดแล้วก็น้ำเหลือง
อ่า
อ๋อ
ปนอยู่ในถุงนั้น
นี่คือส่วนประกอบของเลือดของเรา ไม่ใช่แค่เป็นน้ำสีแดงๆออกมาคือเลือดไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่าไม่ใช่ค่ะ
อืมแสดงว่าส่วนประกอบในเลือดแต่ละอันเนี่ยแต่ละอันเนี่ยถ้าเราเอามาแยกส่วนมันจะไปใช้ประกอบอ่ามันจะมันจะไปใช้ประโยชน์ได้แยกส่วนกันหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วแต่ว่าคนไข้คนนั้นต้องการชนิดไหน
อ๋อ
ขาดอะไรในส่วนประกอบของเลือดตรงนั้น
อ่าเราก็ไปเติมอ่า
อ๋อค่ะ
อ๋ออย่างบอกคนขาดเลือดก็แค่เอาเลือดไปเติมแต่บางทีเราสามารถเอาส่วนประกอบในเลือดบางอย่างนั้นไปใช้แทน
ใช้ทั้งถุง
ฮ่าฮ่า
ได้ อ๋อครับ
เอาเอาเฉพาะเจาะจงเลยนะคะว่าเราจะเจาะจงส่วนไหนไป
อ๋อครับ ครับเห็นไหมล่ะครับว่าเลือดหนึ่งถุงนั้นมีประโยชน์แค่ไหนสามารถแยกเป็นส่วนประกอบต่างๆได้มากถึงห้าส่วนด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะนำเลือดเข้าเครื่องปั่นแยกที่หน้าตาคล้ายๆกับเครื่องซักผ้านี่แล้วล่ะครับเดี๋ยวอีกสักสิบนาทีก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อเลือดปั่นแยกเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือดหนึ่งถุงหน้าตาจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างอ่าอันนี้ก็คือเลือดที่ออกมาจากเครื่องปั่นแยกใช่ไหมครับ
ใช
อ๋อ นี่เลือด
่
อ๋อนี่นี่
หลังจากถูกปั่นแล้วนะคะ
นี่ผมดึงขึ้นมาได้ไหมครับอ๋อ
ได้ได้ เนี่ยนะคะ
เลือดปั่น
อ๋อนี่หน้าตา
พอ
นะนี่เลือด
มันจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ
ตอนนี้พอเราปั่นแยกใช่ไหมฮะเราก็จะเห็นว่ามันแบ่งเป็นสองส่วน
ค่ะ
ส่วนที่เป็น
อ๋อใช่ใช่
เซลล์
อุ๊ยนี่เข้มข้นมากเลยนะเนี่ย
นะคะก็จะมีเม็ดโลหิตแดงเม็ดโลหิตขาวเกล็ดเลือด
อ๋อที่เมื่อกี้ปั่นแล้วเลือดมันจะไปลงมาอยู่ข้างล่าง
นะคะ ใช่
ไอ้เหลืองๆนี่คือพวกน้ำเหลืองที่บอกว่าเป็นพลาสมาใช่
ค่ะ
พลาสมา
ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อนี่จะเห็นชัดมากเลยนะครับว่าเป็นสองส่วนละอ่าแล้วเดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อครับ
ใช่ ค่ะ เราก็ไปแยกเป็นส่วนๆนะคะที่เราต้องการ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ต้องแยกสีเหลืองออกจากสีแดงแล้วนะครับ
แยกแยกสีเหลืองค่ะ มันก็จะต้องใช้เครื่องเอ่ออัตโนมัติครึ่งนิดหนึ่งนะคะในการบีบแยกนะ
บีบ
ฮะบีบแยกออกมา
เป็นเครื่องบีบแล้วก็แยกเอาพลาสมานี่ออกจาก
ฮะแต่ละส่วนออกจากกัน
อืม
ก็คือบีบไปเฉยๆ
ครับ
บีบไปแล้วส่วนที่เป็นพลาสมาหรือน้ำเหลืองก็จะไหลมาตามสายนี้นะคะ
อ่า
อ๋อนี่เออ
ครับผม
ไหลมาเรื่อยๆ
นี่เห็นแล้วนะครับว่า เมื่อกี้น้ำที่เหลืองๆที่อยู่ข้างบนนี่จะไหลถูกถ่ายมายังอีกถุงหนึ่งข้างบน
ครับ
อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วก็
คือเครื่องนี้เป็นเครื่องพิเศษนะคะจะจะมีทั้งข้างบนและข้างล่าง
ก็จะล็อก
อ๋อ ไม่ไม่ใช่ว่าบีบข้างบนออกไปอย่างเดียวแล้วข้างล่างเหลืออยู่
ค่ะเพราะว่ามัน
เลือดที่อยู่ข้างล่างก็จะไหลลงท่อข้างล่างแล้วลงในถุงเนี้ยค่ะ
ขั้นตอนการแยกส่วนองค์ประกอบในเลือดนี่ออก
ทำให้หมดเลย เพราะว่าเด็ก
เสร็จแล้วนะครับ
เราก็จะตัด
ไปไปบีบทางรถ
คือเมื่อกี้ที่ออกมาจากเครื่องปั่นแยกเมื่อกี้เราจะเห็นว่ามีหนึ่งถุงจะมีสีเหลืองกับสีแดงคือน้ำเหลืองกับตัวเลือดใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้พอมาผ่านเครื่องนี้ออกมานี่จะเห็นมีสามส่วนแล้วนะครับ
ค่ะ
มีถุงหนึ่งอันนี้เป็นอันนี้คือยังเป็นน้ำเหลืองอยู่เป็นพลาสมาอยู่นะครับ
อันนี้อันนี้คือค่ะอันนี้เป็นน้ำเหลือง
คือเมื่อกี้เลือดเต็มๆเลยใช่ไหมฮะ
นับเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ
มันจะแบ่งเป็นน้ำเหลืองสักกี่เปอร์เซ็นต์เลือดสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ น้ำเหลืองห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้มากกว่าเลือดอีกนะครับ
ค่ะเลือดคือประมาณสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับแล้วอย่างสมมติน้ำเหลืองพลาสมานี่เอาไปรักษาโรคอะไรครับที่เขาใช้กันประจำประจำ
น้ำเหลืองเนี้ย
น้ำเหลืองนี่นะฮะเราไปรักษาผู้ป่วยคนที่ที่ขาดพวก
พลาสมา
factor ต่างๆคือเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด
อ๋อเหมือนพวกเลือดไหลไม่หยุด
เช่นเช่น
โลหิตไหลไม่หยุดก็ได้
อย่างนี้เหรอฮะโลหิตไหล
ค่ะ
นะฮะ
ไม่หยุด
อันนี้ก็เป็น buffy coat buffy coat นี่ก็คือเอ่อเม็ดโลหิต
ให้เป็นส่วนๆ อ่า เม็ดโลหิต
ขาวก็มี
ค่ะ
ขาว
เกล็ดเลือดโลหิตอยู่ในนั้นด้วย
นะนะ
เห็นเม็ดเลือดขาวสีขาวขาวเนี่ยเหรอคะ
อ่าฮะ
อันนี้เหรอฮะคือเม็ดเลือดอ๋อ
ที่มันมีมีขาวขาวติดอยู่เนี่ย
นั่นนะ
นี่คือเขาตั้งชื่อถูกเลยใช่ไหมคะ
อ่าเนี่ย
เม็ดเลือดขาวก็สีขาว
ใช่ค่ะ
นี่เอาไปทำอะไรคะ
ตอนนี้เราก็จะไปเตรียมเกล็ดโลหิต
อ๋อนี่เดี๋ยวเอาไปแยกเป็นเกล็ดโลหิตอีก
อ่า อันนี้ก็เป็นเม็ดโลหิตแดงเข้มข้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนไข้พวกทาลัสซีเมีย
เดี๋ยวช่วยถือถุงหนึ่ง
อ๋อคนที่ต้องการเลือด
ค่ะ
แสดงว่าอันนี้เปอร์เซ็นต์คนใช้จะเยอะกว่าหรือเปล่าครับ
อ๋อ
ค่ะใช้เยอะ
คนส่วนมากจะใช้เลือดถุง
ใช้เยอะ
อ่า
นี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่า
อันนี้เรียกว่าเป็นคล้ายๆกับเม็ดโลหิตแดงเรียกว่าจะเพียวๆเลยอย่างสมมติเป็นกรุ๊ปอันนี้เป็นกรุ๊ป
อ่าค่ะ
เอ บี
อ่า
ถ้าคนมีอุบัติเหตุกรุ๊ป
ก็รับ
เอบี
เอ บีเหมือนกันก็
ตัวนี้
คนกันอ่า
เอานี่ถุงนี้ไปเลยใช่ไหมครับ
อ่าให้ตรง
ตัวนี้
อย่างนี้เท่ากับว่าตอนนี้เราแยกส่วนละส่วนต่างๆนี่เราเอาไปใช้ได้เลยหรือเปล่าครับ
เราแยกส่วนแล้ว จะต้องรอผลของการตรวจสอบในในห้องเอ่อปฏิบัติการก่อนนะฮะว่า
ค่ะ
ถุงเนี่ยเนี่ยไม่ติดเชื้อไวรัสต่างๆนะฮะ
อ๋อก็คือว่าเป็นเลือดที่สะอาดเป็นเลือดที่ปลอดภัย
ค่ะ ต้องรอค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นที่ได้มานี่ยังใช้ไม่ได้นะครับจะต้องไป
ยังใช้ไม่ได้
รอตรวจสอบก่อนว่าเป็นเลือดที่สะอาดปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ
ไม่มีเชื้อ
อ่า
ผลการตรวจเลือดก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ในห้องนี้ก็จะนำผลตรวจเลือดนี้มาใส่ในตะกร้าวางไว้หน้าห้องตรงนี้แหละค่ะ
ใช่ครับตอนนี้เราก็กำลังยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่นะครับยังจำได้นะครับที่พี่อรุณรัตน์บอกว่าจะมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่จะมารอรับผลตรวจเลือดนี้แล้วก็เอาผลนี้นะครับเดินเข้าไปหาว่าเลือดถุงไหนนั้นเป็นเลือดที่ติดเชื้อเพื่อจะเอาไปทำลายต่อไปนะครับ
ค่ะ พี่มารับอะไรคะ
อ๋อผมรับแต่ผลติดเชื้อครับ
ผลติดเชื้อ
อ่า
ตอนนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
อ๋อหน้าที่พี่ก็คือว่าพี่ต้องคอยมามารับผลที่เขาตรวจเลือดตรงนี้เหรอครับ
อ๋อ
ครับผม
อ่าแล้วเอาไปทำอะไรพี่
ก็จะไปหาว่าเอ่อ number เนี้ยเอ่อที่เป็นพลาสมาเนี่ยติดเชื้อนะเราก็ต้องคัดออกมา
ค่ะ อ๋อ
คัดออกมาเพื่อที่จะให้ทางห้องแลบเป็นผู้ที่จะเก็บไปทำลายต่อ
อ๋อ
อ๋อ
ไป
ค่ะ
ทำไมพี่แต่งตัว
พี่หนาวเหรอ
เอ่อก็
หนาวจังนะ
คะเนี่ย
ครับครับเข้าห้องลบเอ่อยี่สิบห้าองศานะ
ฮะห้องไหนคะลบยี่สิบห้าองศา
ครับ อ่าถ้างั้นเชิญไปดูได้เลยครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อเหรอ
รู้สึกว่าพี่จะแต่งแปลกกว่าคนอื่นค่ะ
ครับ
พอได้ผลเลือดมาแล้วนะคะ พี่บุญนาคก็จะทำหน้าที่ไปตามหาเลือด แล้วก็พลาสมาที่ติดเชื้อออกจากที่ไม่ติดเชื้อค่ะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำไมพี่บุญนาคถึงต้องใส่เสื้อกันหนาว ก็เพราะว่าห้องที่เก็บพลาสมานั้นต้องเป็นห้องที่มีอุณหภูมิลบถึง ยี่สิบห้า องศา เรียกว่าเย็นจนเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ พอแยกเลือดแล้วก็พลาสมาที่ติดเชื้อออกมาแล้ว ก็จะมาติดสติกเกอร์ว่าเป็นเลือดที่เสียไม่ปลอดภัย เพื่อจะนำไปทำลาย ส่วนเลือดที่ดีก็จะถูกส่งต่อมายังห้องนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราก็น่าจะมาถึงกระบวนการสุดท้ายแล้วค่ะ หลังจากที่เลือดได้ผ่านกระบวนการต่างๆ แล้วก็เดินทางมาจนถึงห้องนี้ค่ะ ห้องจ่ายโลหิต
ครับมองเข้าไปตรงนี้จะเห็นนะครับว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลต่างๆนะครับมานั่งรอรับเลือดกันมองเข้าไปนี่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับเราจะได้รู้ว่าเลือดกรุ๊ปไหนนี่มีความสำคัญมากน้อยและมีคนที่ต้องการมากขนาดไหนนะครับอย่างเมื่อกี้เลือดที่มามาเป็นชั้นๆชั้นๆใส่ตะกร้ามานะครับพอมาถึงที่ห้องจ่ายโลหิตนี่จะต้องทำอะไรต่อครับ
คือต้องตอนแรกต้องตรวจสอบก่อนว่าโลหิตที่ส่งมอบมานั้นโลหิตและส่วนประกอบที่ส่งมอบมานั้นมีความปลอดภัยและถูกต้อง
อ๋อนี่เรียกว่านี่เรียกว่าเป็นการตรวจสอบซ้ำครับ
เพื่อจะให้มั่นใจได้ว่าโลหิตที่เราหรือส่วนประกอบโลหิตที่เราจะส่งให้กับโรงพยาบาลไปรักษาผู้ป่วยนั้นปลอดภัยจริง
อ๋อ อ๋อ
เรียกว่าต้องถี่ถ้วน
ๆถี่ถ้วนครับ
ให้ชัวร์ๆนะครับว่าปลอดภัยแน่แล้วถ้าอันไหนถ้าตรวจสอบแล้วคิดว่าปลอดภัยแน่ไม่มีไม่มีการติดเชื้อแล้วครับ
อ่า
ครับผมเราก็ต้องมาแยกเป็นว่าชนิดชนิดส่วนประกอบโลหิตชนิดอะไรแล้วก็หมู่โลหิตอะไรเราจะแยกตามชนิดและหมู่โลหิตนะฮะของของเม็ดเลือดแดงนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
อ๋อที่เมื่อกี้ที่เมื่อกี้มาก็จะมาแยกตามประเภทต่าง
เม็ดเลือดแดง มาแยก ตามประเภทครับ
อ๋อ นี่กลุ่มเม็ด
นี่คือ
ๆ
เลือดแดง
ประเภทประเภทประเภทกลุ่มของเม็ดเลือดแดงก็จะแบ่งตามกรุ๊ปตามหมู่โลหิตก็จะเป็นหมู่
อ่า ครับ
A ก็ไว้ชั้นของ A
A
อ๋อ นี่
นะฮะ B
B อ๋อ
B
O โอ แล้วก็กลุ่มของ เอ บี เอ บี ก็มีนิดหน่อยเองนะฮะตอนนี้ส่วนของเกล็ดโลหิต
อ๋อนี่เกล็ดเลือด
เกล็ดเลือด
อุ๊ยเกล็ดเลือดนี่มันต้อง
ต้องเขย่าตลอดเวลา
ต้องเขย่า
อ๋อครับ
ทำไมต้องเขย่าด้วยล่ะคะ
เหมือนกับว่าทำให้มันมันมีการเคลื่อนไหวมีการแลกเปลี่ยนอากาศ
ที่เก็บนี่ก็จะต่างกันนะครับถ้าเป็นเม็ดเลือดแดงธรรมดาก็เก็บไว้ในถุงธรรมดาแต่ถ้าเป็นเกล็ดเลือดนี่จะต้องอยู่ในที่เก็บที่
นี่เกล็ดเลือด
คอยเขย่าคอยเคลื่อนไหวไปมาคืออันนี้คือกรุ๊ปที่เราจะเห็นทั่วๆไปแต่ว่ามีกรุ๊ปอะไรที่หายากๆไหมครับกรุ๊ปพิเศษ
กรุ๊ปพิเศษมีไหมคะ
กรุ๊ปพิเศษที่เรามีก็คือกรุ๊ป อาร์ เอช negative เป็นเลือด อาร์ เอช negative
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่ง
เป็นเรื่อง negative
อันนี้เก็บไว้ที่นี่เหมือนกันไหมครับ
เป็นเลือด เก็บไว้ที่นี่เหมือนกัน
มีมีไหมคะ
อันนี้เป็นกรุ๊ปกรุ๊ป B อาร์ เอช negative หมายความว่าที่เราเห็นทั่วๆไปเป็นเลือดทั่วๆไปนั้นจะเป็น
อ๋อ
อาร์ เอช positive
อ๋อ
อืม
อาร์ เอช
ถ้าเนี่ยถุงนี้เป็นโลหิตหมู่พิเศษหายากถ้าไม่ได้ใช้ส่งคืนทันที
อานา จะพบว่าในในกลุ่มคนไทยเนี่ยจะมีประมาณสาม สามในพัน
โอ้สามคนพันคนมีแค่สามคนเท่านั้นเอง
ประมาณนั้น
ก็คืออย่างที่เวลาเราเรียนหนังสือเขาจะบอกมี อาร์ เอช บวกกับ อาร์ เอช ลบ
ใช่
คนทั่วๆไปนี่ก็จะเป็น อาร์ เอช บวก
ครับ
อ๋อแต่ว่านี่เป็น อาร์ เอช ลบมันก็เลยยาก
อ๋อ
พิเศษถ้าเลือดที่มีทั่วๆไปตู้อื่นนี่จะเต็มหมดเลยนะครับแต่พอมาพูดถึง อาร์ เอช ลบนี่ในตู้จะมีอยู่ไม่กี่ถุง
มีถุงสองถุงเองค่ะ
มีถุงสองถุงอย่างเขามารับนี่เขาเสียค่าใช้จ่ายไหมครับ
ตัวส่วนของโลหิตเนี่ยเราไม่ได้คิดเราไม่ได้เก็บค่าโลหิตเราเก็บเฉพาะค่าน้ำยาตรวจทางห้องปฏิบัติการนะฮะแล้วก็ค่าถุงบรรจุเท่านั้น
อ๋อ ก็คือเป็นค่าอุปกรณ์
ค่าอุปกรณ์
ค่าอุปกรณ์
อ๋ออย่างนี้เรามี limit ไหมครับว่าเขามารับได้ทีละเท่าไหร่ห้ามรับเกินเท่านี้ถุงห้ามอะไรเงี้ยฮะ
ไม่ครับไม่มี limit เพียงแต่ว่าถ้าเกิดก็คือว่าถ้าเกิดช่วงที่เรามีสำรองมากและความต้องการใช้น้อย
อืม
อันนั้นเขาเบิกเขาเบิกก็จะได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการเบิก
อ๋อ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้หลังจาก ต้นเดือนมกราที่ผ่านมาก็ผู้บริจาคโลหิตลดน้อยลงในช่วงนี้นะทำให้โลหิตขาดแคลนอยู่ ดังนั้น
อ๋อ
ขอมาเบิกขอมาอาจจะสิบถุงอาจจะจ่ายได้แค่สามถึงห้าถุงเท่านั้นเอง
ครับ โอ้ยเมื่อกี้ตรงหน้าเคาน์เตอร์นี่มีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลต่างๆนี่มารอรับเลือดกันเต็มเลยนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามาจากโรงพยาบาลไหนกันบ้าง มาจากโรงพยาบาลไหนครับ
ห้วยน้ำไทยครับ
เมืองกลางค่ะผ่านศึกค่ะ
เส้นหลุยครับ
โรงพยาบาลหัวเฉียวครับ
ราชบุรณะ
เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลต่างๆนะคะที่มารับเลือดที่นี่ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เก็บความเย็นกันมาเลยค่ะที่เห็นนี่จะมีกระติกน้ำนะคะกระติกใส่น้ำแข็งแล้วก็เป็น อันนี้ก็ กล่องโฟมค่ะข้างในเป็นน้ำแข็ง มาตั้งแต่กี่โมงคะ
อ๋อ นี่หนูจองเลือดไว้ตอนบ่ายตอนเช้าอะค่ะ
ตอนเช้า
ประมาณสามชั่วโมงครับ มาถึงนี่บ่ายโมง
ไม่มีเลยไม่ที่โรงพยาบาลมันขาดไงก็ที่นี่ก็มารับก็ต้องลุ้นกันเอาทุกคนทุกโรงพยาบาลต้องรอลุ้นเอาเอาเลือดได้ได้
ได้กี่ถุงคะ
อ๋อได้เจ็ดถุง
สั่งไปกี่ถุง
โอ้ยสั่งมาตั้งยี่สิบสามสิบ
ได้แค่เจ็ด
ใช่เลือดไม่เคยมี
ส่วนใหญ่มาได้ครบตามจำนวนที่อยากได้ไหมครับ
บางทีก็ได้ครบบางทีก็ไม่ได้แต่ส่วนมากจะไม่ครบ
สั่งไปกี่ถุงคะ
สามสามสิบถุงค่ะ
ได้ได้กี่ถุง
วันนี้ได้สิบสอง
สิบสอง สงสัยว่าเลือดจะขาดจริงๆนะคะช่วงนี้
เมื่อกี้จากห้องนั้นเราเดินเข้ามาที่ห้องเก็บเลือดที่เรียกว่าเป็นสต็อกใหญ่เลยใช่ไหมครับนี่มองไปนี่โล่งหมดเลยนะครับไม่มีเลือดเหลือสักถุงหนึ่ง
มีมีช่วงไหนที่เต็มเต็มห้องนี้บ้างคะ
ช่วงช่วงวันเฉลิมพระชนมพรรษานะฮะช่วงนั้นแล้วก็ช่วงที่เกิดสึนามินะฮะที่เข้ามาช่วงนั้นมีผู้ครับผู้บริจาคโลหิตมาบริจาคโลหิตมาก ก็จะเก็บจนเต็มห้องนี้เลย
โอ้แต่ช่วงนี้แบบว่าแสดงว่าขาดแคลนจริงๆเรียกว่า
มาก แล้วปริมาณเลือดที่เข้ามาในห้องจ่ายเนี่ยวันหนึ่งประมาณกี่ถุงคะ
วันหนึ่งประมาณตอนนี้ประมาณเจ็ดร้อยถุง
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
แล้วจ่ายออกก็คือวันละ
หมด
หมดเลย
เพราะความต้องการในในปัจจุบันนี้วันละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพัน
โอ้แต่เราหาได้ไม่พอ
เราหาได้ช่วงนี้เราหาได้ประมาณแค่วันละหนึ่งพัน
ก็ไม่พออยู่ดี
ก็ไม่พอ
เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เคยบริจาคเลือดน่าจะลองมาบริจาคเลือดได้นะครับ
คืออยากให้เป็นลักษณะว่าการบริจาคเนี่ยเป็นเป็นเหมือนกับเป็นทำเป็นประจำ
เป็นนิสัย
เป็นนิสัยเป็นประจำว่าไม่ใช่เป็นไปตามกระแส ก็คือเราผู้ป่วยที่ต้องการรับเลือดเนี่ยมีอยู่ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศ
แล้วโรงพยาบาลไหนที่มารับเลือดมากที่สุดคะ
ก็โรงพยาบาลจุฬารามาธิบดีมันคือโรงพยาบาลใหญ่ๆ
โรงพยาบาลใหญ่
ๆโรงพยาบาลจุฬานี่ต้องมารับทุกวัน
มารับทุกวันครับเพราะว่าอยู่
ใกล้ๆ
เป็นกาชาดเหมือนกันแล้วก็ทางเขาก็เราเป็นมีหน้าที่หาโลหิต
ให้
เราให้เขาไว้สำหรับใช้รักษาผู้ป่วย
อืมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลองตามเจ้าหน้าที่สักคนหนึ่งนะครับจากโรงพยาบาลสักโรงพยาบาลหนึ่งตามไปดูว่าเลือดที่ออกจากห้องจ่ายโลหิตนี่เขาเอาไปให้กับใครบ้างนะครับเรียกว่าตอนนี้ถึงเกือบเกือบถึงปลายทางแล้วนะครับจากผู้ให้เริ่มจะไปถึงมือผู้รับแล้วนะครับ
พาไปไกลแสนไกล ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป